สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธนะคัะ
สวัสดีด้วยคนคร บ
จะพาน้องอลิสไปหาคุณยายค่ะ
แล้วคุณตาล่ะครับ
ไปหาคุณตาด้วยนะคะ น้องอลิสดุกดิกดุกดิกนะคะ
คุณตาคุณยายอยู่ที่ไหนครับ
คุณตาคุณยายอยู่ที่ Nampong อลิสตื่นเต้นไหมคะลูก
อลิสอายุกี่ขวบแล้วครับ
ตอนนี้น้องอลิสอายุ2 เดือนกับอีกกี่วันนะคะป๊าป๊า
18 วันแล้วครับ
2 เดือนกับอีก18 วัน วันนี้ป๊าป๊าขับรถนะคะ ส่วนแม่แม่ก็ นั่งอยู่ด้านหลังกับน้องอลิสนะคะ
น้องอลิสใช้คาร์ซีทยี่ห้ออะไรครับ
เราไม่ขายของแต่จะให้ดู ตรงนี้นะคะ
ยี่ห้อ Even Flow ครับ
ยี่ห้ออันนี้นะคะ
สีดำเข้ากับรถครับ
ก็ใช้ดีอยู่นะคะ
เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราไปแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงบ้านคุณยาย เดี๋ยว ถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะ สภาพ
สภาพคุณแม่เลียวร้ายมาถึงบ้าน Nampong แล้วเจอคุณยายแล้ว
อืม
มาถึงก็จะเห็นว่าเปลี่ยนชุดนะครับน้องอลิสมาถึงก็ขี้แตกครับ <laughs> ขี้แตกเต็มเสื้อผ้า
ยิ้มปุยปุยไปได้แต่เป็นขี้แตกยิ้ม
กินนมงับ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  <sighs> เพิ่งทำกับข้าวเสร็จก็เลยเพิ่งได้มาถ่าย <sighs> เดี๋ยวจัดการเลยเสร็จแล้วค่อยมาดูต่อว่าน้องอลิสจะได้ไปเที่ยวไหมวันนี้ฝนตกอลิชาเป็นไงอยู่กับคุณยายยิ้มให้กล้องสิลูก
อืม
กึก
อืม อืมอืม อืมอื
กอดคุณยายอ่ะลูกยิ้ม
ม อืมอืม
ตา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 
อืมอืมอืม
ใครเหรอ
อืมอืม
ใครเหรอคุณยาย
ท่านได้อิ่มติลูกล่ะตีเช้าหานมอยู่นี่
เฮ้ยยิ้ม
ตี นั่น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 
เฮ้ยหนูแหวะนมไปแล้วกินเยอะไม่ได้เออ
อืมอืมอืม
ไม่หม่ำไม่หม่ำไม่หม่ำ พอแล้วเด็กอ้วน
อืม ฮะ คือว่าเอาราคาซ้ำกันนี่ ติ
เจ้าเด็กน้อยหลับปุ๋ยไปแล้วดูท่านอนนางสิ โกโก้ วันนี้เหนื่อยเหรอลูก เป็นไงเจอคุณยายดีใจไหม ไหนสัมภาษณ์สิ
คุยอะไรกันคะสองคนพ่อลูก
เจอคุณยายวงดีใจไหมลูก กึ
เจอยายวงหนูดีใจไหม
แล้วไงต่อลูก
ฮะเป็นยังไงลูก
กึ
ตื่นเต้นไหมคะ อลิสตื่นเต้นไหมคะลูก
นี่หอม
อลิสสนใจอะไรเอ่ย มองกล้องหน่อย ตาแป๋ว ป้าดึงจมูกให้หนูหน่อยค่ะ ยายบอกว่าดึงจมูกให้หน่อย หนูจะได้ดั้งโด่ง
กึ๊บ
หืม กือ จมูกโด่งไหมลูก
ว่าไง อยู่บนอกป้าอีกไหม
เอ
เอาบ่เอาอีกทีมาเอา
เอาทำยังไง ทำไงคะ
เราอยากโวยวายเด้
ทำไงคะ
อุตุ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 หนึ่งอุตุสอง อ้าวจัดผ้านี่ไว้ก่อนตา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 โอ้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 อ่ะอ่ะอ่ะ ตากุ อุตุ อุตุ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  คือ
ดูน้องอลิชันคอได้แล้วค่ะ
จ๋า จ๋าคือคือ
เออ ดู
หืมหืม หืม
ดู
ฮะ
ไงลูกโอ้
ฮะ
จับ เออ
เกือบ
โอ
กูกูเกือบ้
มาม่าช่วยด้วยเหรอคะ หนูจะว่ายน้ำแล้วค่ะ
อืม
เออมาม่าช่วยด้วยเหรอ ง่ายฝึกชันคอไงลูก ว้า โอ้เก่งหนูเก่งอ่ะยิ้มเลย ยิ้มหวานค่ะฮึบสู้ยิ้มสู้
ยิ้ม
อ่ะสู้ๆค่ะ โอเค
โอ้ พอแล้วไปลูกไป
เหนื่อย
เก่งลูกเก่ง
เก่งลูก
ตาตุ
จ้า
ตาตุพักตาตุพัก
อ่ะพักพักลูก
ตาตุพัก
โอ้
อ้าวตาตุพัก
โอ้โอ้โอ้โอ
พักแล้วพักแล้ว
้เก่งเก่งลูก
อากูกูกู
เก่งเก่งลูกทำได้เยอะแล้ว
อ่ะปิดปิดไหมปิดปิดไหมอ่ะปิดปิดไหมปิดปิดมา
หนูทำได้เยอะแล้ว
ปิดแล้วป่ะ ปิดป่ะ เด็กน้อยหลับแล้วคุณแม่ นี่คุณยายพากันมาผูกข้อมือ ซื้อถ่ายวิดีโอครับ
จ้ะโอ้ยเนาะ
ซื้อ มาดูหลานหน่อย หลับแล้วเมื่อกี้ดีดดิ้นตั้งนาน เป็นไงเด็กน้อยอาบน้ำที่บ้าน Nampong ดิ้นดกๆแล้วเลย มาถ่ายหนูป๊อ
ปิดไว้
คือ ใครนะใครนะอิชามองกล้องใครนะ ยิ้มกันอาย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 จังเลยนะมามา
ยิ้มค่ะ
เล่นกับคุณยายลูก โอ้วันนี้แต่งตัวสวยเลย
อืมอืม
เจ้าหมอกแมวตัวใหม่เจ้าหมอกก็อาบน้ำเพิ่งเสร็จ
อืมอืมอืม
ใครอาบน้ำให้หมอกหมอกหันมาสิเมียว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 
อืม
อ้าวหมอก แต่ถือ มองกล้องเหรอลูกอู้มองกล้องเป็น
อืม แจ็คมืด อืม
อ้าวเจ้าหมอก
อืมอืม
กินอาหารแมว
อืม อืม
ใครมองกล้องเฮ้ กึ่ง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 
อืมมักจังสี่จังอยู่ อืย
ยิ้มยิ้ม
มื้อนี้ย่าได้นอนมื้ออื่นบ่ได้นอนดอกย่า
เจ้าแมวมัมมัมมัมเจ้าแมวน้อย เด็กน้อยหลับอยู่บนหลังคุณยาย <laughs> ไม่อยากกลับอุดรทิ้งไว้นี่ดีไหม <laughs> หลับแล้วไปดูคุณแม่กันดีกว่า คราวหน้ามา จะได้ยกของมาน้อยๆหน่อยอ้าวคุณแม่หายไปไหนแล้ว คุณแม่อยู่ใน ห้องน้ำคุณแม่แปรงฟันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่แปรงฟันก่อน ไงอาบน้ำเสร็จกลับมาถึงอุดรแล้ว ทำไมทำหน้าตกใจลูกนี่ไงอยู่กับคุณย่า
ยิ้มเลยยิ้มเลยลูกยิ้มนะ
มาหาคุณย่าแล้วนะ
ยิ้มเร็วยิ้มนะ
ตาตุตุตุ
ยิ้มนะลูกยิ้ม
ยิ้มเร็วชุดอลิชาสาวสวย
ยิ้มนะลูกยิ้ม
ชิว
อ้าวหาวนอนอยู่ละ
ง่วงเสร็จแล้วกินนมแล้วก็ง่วงแล้วอาบน้ำเสร็จ
เออ
คุณย่าโบกมือ
อ่ะ
bye bye ปิดคลิป
bye bye ยกมือขึ้น bye bye เป็นความหมายว่าน้องลาก่อนลา
ไปละเด้อทุกค
ก่อนลา
น
ก่อน